ช่วงนี้ก็จะมีแต่หัวหมูหน่อยเพราะว่า นั่นแหละ นี่ เห็ดหูหนู กินแต่เห็ดดีกว่า <laughs> ผัดเห็ดกับขิง จำชื่อเมนูไม่ได้นี่คือไม่ได้แกล้งนะคะ คือกินอย่างเดียวอะจำชื่อไม่ได้จริงๆ แก้มลงกว่า หัวหมู อร่อย เมื่อวานมีคนบอกว่าชอบกินแบบหูที่มันกรุบๆอะ ชอบกินเหมือนแม่เลย แต่ว่าส้มชอบกินแบบนี้ หลายคนเห็นอาจจะขนลุกนะคะ <laughs> มันเยอะเกินใช่ไหม